สวัสดีครับผม
เบาๆนะ
Roommaker นะครับ วันนี้เราก็
เบาๆนะ
มีคนถามมาใน inbox หลายคนเลยว่าอยากจะเห็นบ้านของทีมงานเราบ้าง
ใช่
คุณเห็นบ้านผมอะจนเบื่อแล้ว วันนี้เราจะพามาดูบ้านของ
เออเออ
Creative ของ Roommaker นะครับ ก็คือฟ้างก็คือเป็น Creative แล้วก็เป็น
อ่า
Founder ด้วย
อ่าฮะ
อ่าก็คือเป็นผู้ร่วมก่อตั้งของเพจ
ครับผม
Roommaker ขึ้นมานะครับเข้าไปดู
ขอบคุณ เข้าไปดูเลยเหรอเอาเอาหน้าบ้านก่อนได้ไหม
เข้าไปดูก่อน อ่าหน้าบ้านเป็นไงครับ
อ่ะว่าเอ๊ะอยู่คอนโดอยู่ตอนนั้นอ่ะแล้วแบบปรึกษากับพี่หิน
ครับ อ่า
ว่าซื้อบ้านดีไหมวะ
ครับ
เออแล้วแบบซื้อหมู่บ้านใหม่ไกลๆลิฟต์ได้ไหมอ่าหลังเนี้ยซื้อมาประมาณสองล้านห้าจะมีมีเรื่องนี้ให้เล่าด้วยนะคือหลังหลังเนี้ยเดี๋ยวสภาพก่อน
ครับ
renovate มันขึ้นมา
อ่า
สภาพแบบนั้นอ่ะสองล้านห้า
สองล้านห้า
สองล้านห้าที่ยอมจ่ายไปอ่ะแค่เฉพาะตัวบ้านยังไม่ได้
ครับ
renovate อ่ะบ้านหลังเนี้ยซื้อมาสองล้านห้าแล้วทำไปประมาณสี่แสน
ครับ ครับ
นะครับค่า renovate สี่แสนทั้งทั้งหมดที่เห็นมันเดินทางไปทำงานกับ
เมื่อก่อน
Roommaker ง่าย
ไกลครับ
ประมาณแบบไม่เกินสิบนาทีผมถึงทองหล่อแล้ว
ถึงทองหล่อใช่
อ่าก็แบบตื่นสายได้อ่ะโมงยังไปทำงานทันอ่ะ
เรียกว่าซื้อ location กับซื้อไลฟ์สไตล์ชีวิตให้มันให้มันดีขึ้น
โอเค อันนี้ก็คือทำแบบเป็นดีไซน์แบบระบบปิด
ระบบปิด ครับ ก็มีการทำ step ให้แมวขึ้น
อ่านี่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 แมวก็จะวิ่งขึ้นมาตึ๊ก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 นี่
อ่าแมวก็จะไต่ขึ้นมา พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปต่อไม่ได้
นะครับเป็นเหล็ก จากภาพ before นั้นก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเป็นพวกงานไม้ไม้ระแนงตรงนี้นะครับก็อยากให้ลมกับแสงมันเข้ามากั้นแมวด้วยแล้วก็เพื่อนบ้านก็ปีนหากันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ครับ อ่าก็จะมีแบบโซนต้นไม้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
อ่ะไปดูข้างในดีกว่าข้างในเป็นไฮไลท์กว่าแต่โนไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
ข้าง ข้างในก็จะมีแมวนะครับ
อ่าเข้ามาอย่างแรกในโซนบ้านเล่าอย่างนี้ก่อนว่าหน้าบ้าน
ครับ
เด
อยากให้แสงเข้า
ใช่หน้าบ้านเดิมทีเขาทำไว้เป็นกระจกอลูมิเนียมเลยคือพอเรารู้ว่าเป็นทาวน์เฮาส์อะครับแล้วปัญหามันคือมันทึบการแก้ไขปัญหาของ Roommaker ปกติก็จะมีการเจาะ
ใช่
ช่องนู่นช่องนี่แต่บ้านหลังนี้ตังค์ไม่พอ
ใช่ ก็เลยไม่ได้เจาะแต่ถ้าดูสังเกตจะมีการระเบิดฝ้าไปเนาะคือปกติฝ้าน่าจะอยู่แนวคาน
ใช่ ใช่นะไฟอยู่ในนี้
พอเปิดขึ้นไปก็สูงขึ้นก็เลยมีการเดินไฟเป็นระบบเปลือยนะครับผมอันนี้ก็เป็นพวกไม้ฝาเชอร่าที่เอามากุตกแต่ง
ครับ ใช่ แต่นี้ถ้าย้อนไปดูในภาพก่อน
อืม
คือเขาจะใช้การปูกระเบื้องขึ้นมาเพื่อกันความชื้นจากพื้นมันก็จะมีแบบสีมันหลุดล่อนเต็มเลยนะครับ
อ่ะ ใช่ใช่ เป็นการ finishing ไปเพื่อไม่ให้ความชื้นมันออกมาจากผนัง
อ่ะเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ดู เห็นไหมเสียงมันจะไม่ได้แน่นนะคือจริงๆด้านในมันจะมีมีช่องว่างมีโครงให้อากาศมันถ่ายเทไออันนี้ย้อนไปดู
อืม มีโครงว่า อ่า
อี พี นั้นก็ได้เราเรามีการใช้รถปูน
อืม
รถเล็กๆมาเทให้ตรงนี้มันสูงขึ้นตอนนั้นถนนยังไม่เสร็จแล้วก็ไม่เคยอยู่ซอยนี้ไม่รู้ว่าบ้านกลัวน้ำท่วม
อืม กลัวน้ำท่วม ถัดมาก็จะเป็นมุมทำงาน
ก็ มุมทำงานครับ
อันนี้ อันนี้ก็ก็เป็นคนทำงานบ่อยแหละ
อืม
ก็จะมีโต๊ะทำงานอยู่ในบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็หลังๆพฤติกรรมที่แม่งเกิดขึ้นก็คือต้นไม้น้ำ
อ่าฮะก็คือ
กับปลา
ก็คืองานอดิเรกเป็นการไม่ใช่ renovate ในการเรียกว่าเป็นการ refinishing
อ่า refinishing
refinishing ผนังอ่ะผนังตกแต่ง
อืม
refinishing พื้นเปลี่ยนกระเบื้องใหม่หมด
อืม ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ทำไมบ้านมันดูไม่เหมือนบ้านตัวอย่าง
ครับ
มาดูสเปะสปะ แต่ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันคือชีวิต
ใช่
ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งก็เราอาจจะมีความสุขกับมัน
มุมนี้ก็จะใช้ Open Space ชื่อกันมาเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผมว่าอันนี้อีก <laughs> โต๊ะอาหารอ่ะอันนี้คือเกียร์กินอาหารแล้ว
อ่า โต๊ะอาหาร
อ่ะอีกข้อดีของการอยู่บ้าน renovate อยู่ในทำเลที่คุณชื่นชอบ อย่างเช่นผมเลือกที่จะอยู่ใกล้ออฟฟิศเวลาที่เรียกลูกน้อง
อ่า
เรียกเพื่อนประชุม
ประชุม
ไอ้ช่างกล้องมานั่งกินกันอะไรอย่างเงี้ย
มัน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  work มากเลยโดยเฉพาะคืออันนี้เราเห็นเลยว่าตอนช่วง
เออมัน work มัน work
สองสาม ปีที่ work from home อ่ะมันใช้ที่นี่แทนแทนที่ทำงาน
อืมอืมอืม ใช่
ถัดมาอันนี้ห้องน้ำ
โอเค ห้องน้ำนี้มี detail ให้เล่าเล็กน้อยแล้วกัน คือตอนแรกปัญหาของบ้านหลังเนี้ย
อืม
มันจะมีที่กั้นไปตรงครัวตรงนี้
อืม
แล้วทุกอย่างในสเกลบ้านหลังเนี้ยมันเตี้ยไปหมด เพราะดินมันมันถูกถมขึ้นมา สักประมาณแบบ
อืม
ผมว่ามี สามสิบสี่สิบ เซนอะ
อืม
มันทำให้เนี้ย สมมติประตูเนี่ย ประตูมันอยู่ระดับหัวผมตรงเนี้ย
อ่า
ประตูชนหัว
หลังบ้านเคาน์เตอร์ครัวปัจจุบันก็แทบจะไม่ได้ทำอาหารแล้วเนาะ
ใช่โอเค
อ่ะเปิดไปเปิดไปแล้วก็
ครัวเนี่ยประมาณเกือบสี่หมื่น
อืม
ตรงเนี้ย ก็มีก่อเคาน์เตอร์ก่อครัวปูน
แต่แต่แต่ถือว่า เราไม่เราไม่พูดถึงความรกแล้วกันความรกนี่มันเกิด
อ่ะมาความความรกมันตามมาทีหลัง
เกิดขึ้นตามพฤติกรรมความขี้เกียจแล้วก็สันดานที่คุณเป็น
อ่าใช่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 
แต่ว่าสิ่งที่มันที่มัน work ตรงนี้ที่ผมชอบคือว่าโอเคมันมีกล่องอันนี้อยู่แล้วถามว่าตอนนี้ถ้าคุณไปทำบ้านชิดมันมันไม่ถูก
ครับ ใช่
แต่ตอนซื้อมามันมีอยู่แล้วแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยแล้วก็ที่ที่มัน
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
work คือช่องแสง
ครับ
พวกเนี่ยจริงๆถ้าใช้เป็น top ผิดอะไรมันก็จะไม่มีรอยต่ออันนี้เราก็
ใช่
safe ด้วยการใช้กระเบื้องหกสิบ หกสิบ
ใช่ครับ
ก็จะมีรอยต่อแบบนี้
มีรอยต่อก็ต้องยอมเขาแล้วก็ทำความสะอาดเขาบ่อยๆหน่อยนะ
อ่าแต่ที่กูว่าเหี้ยสุดเลยคืออันนี้
อันนี้อันนี้เป็นตำนานแล้วกัน
อ่าอันนี้เป็นตำนานคือเป็นคิ้วสีชมพู
สีสีชมพูไม่มีที่ไหนแน่นอน
นะครับคือ คือคือกระเบื้องเนี่ยเข้าใจว่าเวลาเก็บอ่ะมันจะมีสัน
ใช่
สันแล้วแล้วคุณก็คิดเองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครว่าไม่สวย
คิดเองเออเอง ไม่ปรึกษาไปซื้อมาไปซื้อมา
ก็เลยซื้อคิ้วสีชมพูมาใส่
<laughs>
อ่าอันนี้คือตัวอย่างที่ผิดทำให้ดูว่าเป็นตัวอย่างที่ผิด
มันเลยต้องมีดีไซเนอร์ไง
อ่ามันเลยต้องมีดีไซเนอร์คือคืออันเนี้ยขนาดฟางคุกคีอยู่ในวงการเห็นบ้านอะไรสี่ปีนะ
อืม ครับโอเค
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนไหม
ข้างบนกัน โอเค
อ่าอ่ะ
เรียบร้อยชั้นหนึ่งครับพาขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้าง
ชั้นสอง
แต่พูดถึงบันไดนิดนึง
อ่าบันไดนิดนึงบันไดนี้ก็คือเอ่อ touch up เนาะเรียกว่า touch up คือใช้โครงปูนเดิม
ใช่ครับ เดิมเหมือนเดิมเลย
ทาสีเปลี่ยนอันนี้อันนี้เหมือนของเดิมปะ
อันอันของเดิมนี่ของเดิมทาสี
ทาสี
อ่าฮะ
แล้วก็ไอเนี้ย
บันไดเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นหน่อยเปลี่ยนวัสดุหน่อย
แต่เดิมมันน่าจะเป็นอะไรกระเบื้องปะกระเบื้องเป็นแผ่นๆปะ
ใช่ใช่ใช่ผมมาลงทุนไปกับพวกกระเบื้องงานผนังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ส่วนที่แบบว่าเสียดายตังค์หมด
ครับ อ่า
คือห้องน้ำเอานี้ก่อนห้องนอนก่อนห้องนอนก่อนอ่ะตังค์หมดก็ต้องเลือกผนังหัวเตียงแล้วกันแต่งเขาหน่อย
อ๋ออ๋อ อ่า อ่าใช่ใช่
เนาะก็ใช้ดีไซน์เดียวกันมา ผมว่าเป็นหัวใจของวันนี้ด้วยนะครับ
คุณหลอกผมมาดูบ้านสักครึ่งคลิปเพื่อคุณจะมาอ่า
ไม่ใช่ คืออันนี้อ่ะพอพอเราบอกผมพาไปดูทางบ้านและที่มัน
อืม
พอเป็นไอเดียให้คุณได้ว่าแบบเออ มีตังค์สักแบบสี่แสนอย่างเงี้ยสี่ห้าแสน
ไหนไหนคุณบอกไม่ดูบอลแล้วคุณเด็กแมนยูนะเนี่ย ทีมทีมคุณนี่ไม่ไหวนะเนี่ย
ตอนนี้ชนะกลับมาชนะแล้วก็เอามาติดใหม่โอเคอ่ะเราก็เลยมาสู่ห้องสุดท้ายของบ้านแล้วกันก็คือห้องน้ำใน
อ๋อ อ๋อ อ่ะ ครับ
master bedroom
อ่ะห้องน้ำ master
อ่ะห้องน้ำหลักที่ผมอาบน้ำทุกวันแปรงฟันทุกวันนี่แหละแล้ว
จริงๆจริงๆผมว่าที่ที่ทำไปเนี่ยไอ้มันมันก็เป็นอะไรที่
อืม
standard นะแบบปูกระเบื้อง
อืม ขนาดของห้องน้ำคุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าคุณไม่มีตังค์ขนาดของห้องน้ำคุณจะได้เท่าเดิมนะคือคือทุกอย่างเป็นตังค์หมดสมมุติว่าผมจะขยายห้องน้ำพอได้ไหมก็แค่ขยายกำแพงนี้ทุบนู่นนี่นั่นเนี่ยมันพอเป็นไปได้แต่พอตังค์ไม่มีก็ยึดตามเดิมเลยเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอาบน้ำถ้าห้องน้ำเดิมอ่ะหนึ่งกระเบื้องมันเชย
อ่า อ่าอ่า อ่า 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 อืม อืม
แล้วกระเบื้องมันเก่ามันโทรมยาแนวมันแบบเชื้อลงเชื้อรามันขึ้นไปหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มันทึบนะครับมันก็จะเลยเห็นว่าอย่างแรกที่เราทำก็ช่องแสง
อืม
theroommaker มาอีกแล้ว
อ่า
เนาะอ่ามีช่องแสง theroommaker ลงมา
เอ้ยอันนี้อันนี้ดีมันก็ทำให้เออเฮ้ยสว่างว่ะสว่าง
อันนี้คือ อันนี้อันนี้คือปิดไฟนะนะครับอ่ะสังเกตว่าตอนเช้าปิดไฟอาบน้ำก็จะไม่ต้องเปิดไฟแล้วก็ห้องน้ำเวลาอาบน้ำเสร็จมันจะไม่ชื้น
อืม มันจะร้อน
อ่ะคราวนี้ก็เนี่ยข้อจำกัดของห้องนี้คือพอตังเหลือน้อยอ่ะตังผมไม่มีซื้อกระเบื้องแพงๆเหมือนข้างนอกแล้วผมก็เลยต้องยอมเป็นกระเบื้องสามสิบคูณสามสิบ
อ่ะ ใช่
สามสิบเซนนะ
อย่างอย่างเงี้ยแผ่นหนึ่งอ่ะพอพอคำว่ากระเบื้องแพงเดี๋ยวให้เข้าใจหน่อยถ้าเกิดเป็น
นะ
อ่าอันนี้สามสิบสิบแผ่นหนึ่งก็จะไม่ไม่ถึงไม่ถึงร้อยนะ
ใช่ถ้า
น่าจะประมาณ
ตีเป็นตารางเมตรก็ได้มั้งสมมติไอ้กระเบื้องห้องนอนตารางเมตรละประมาณหกร้อยกระเบื้องหินอ่อนลายหินอ่อน
อ่า อ่า อันเนี้ย
น่าจะประมาณแบบร้อยห้าสิบสองร้อยไม่เกิน
อ่าคือถ้าเกิดเราใช้ใช้เป็นเป็นแผ่นหกสิบมันจะเท่านี้ใช่ไหม
ข้อเสียเลยก็คือว่าอย่างแรกยาแนวมันจะเยอะนะครับอ่าร่องร่องต่างๆมันจะเยอะ
อ่า อือฮึ
มันก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมห้องน้ำอ่ะ insert ภาพห้องน้ำ theroommaker มาทำไมมันดูสวยจังส่วนใหญ่จะใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่จะมากกว่าอ่ะวันนี้ก็จะมีอีกทิปหนึ่งให้คุณผู้ชมแล้วกันนะครับว่าอ่ะเป็นทิปเกี่ยวกับบ้าน
อืม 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 ครับ
renovate บ้านราคาประหยัดไปแล้วนะนะครับแต่สำคัญของบ้านราคาประหยัดอ่ะสิ่งที่มันจะอยู่อย่างนั้นไปได้นานๆสวยไปนานๆหรือว่าสะอาดใหม่อยู่นานๆเนี่ยมันต้องตามมาด้วยการดูแลรักษาด้วยนะครับห้องน้ำที่เรายืนอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมมี
อ่า อ่า
pain point อยู่ประมาณ สองสาม เรื่อง
ครับ
มีปัญหาเลยอย่างแรกน้ำมันเคยรั่วไปข้างล่างแต่ไม่ได้เกิดจากท่อนะ
หลายบ้านเจอ
ช่างกล้องมาดูแล้วช่างกล้องบอกว่าพี่พี่ยาแนวอ่ะมันหลุดร่อน
เรียกว่าซึมแล้วกันถ้าอย่างนั้นอ่ามันซึมไป
อ่ามันซึมมันซึมมันยาแนวมันหลุดร่อนลงไปเพราะว่าผมอะเมื่อก่อนก็คือแบบขี้เกียจล้างห้องน้ำก็ไปใช้น้ำยาล้างห้องน้ำที่มีพวกกรดพวกกรดไฮโดรคลอริก
อ่า คือ คือพวกเนี้ยมันมีการซึมอยู่แต่พอสองสามปีมันก็จะเสื่อมกระเบื้องทำหน้าที่
ใช่ หมดแล้วหมดแล้ว
protect
ใช่
แต่ทีนี้ระหว่างกระเบื้องก็คือยาแนววันดีคืนดีถ้ามันน้ำมันผ่านลงไปได้มันก็จะซึมลงปูนแล้วก็ลงไปชั้นหนึ่ง
ยาแนว เยอะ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 หน่อยอ่าประมาณนั้นวิธีการในการล้างห้องน้ำผมนะครับก็บอกเลยแล้วกันบอกเข้าเลยได้ไหม
อ่ะ
นี่ผมก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ Magic Clean Active นะครับสูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริกแล้วกัน
ครับ
อ่ะปกติพี่ล้างห้องน้ำสมมติสมมติถ้าคนเราจะล้างห้องน้ำทีหนึ่งตีซะว่าสัปดาห์ละครั้งปัญหาของกรดไฮโดรคลอริกคืออะไร แสบตาแสบจมูกล้างแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแม่งสุขภาพเสียว่ะ
อือหืออือหือ อ่า
อ่ะหรือบางคนแก้ไขปัญหาด้วยอะไรหลายบ้านเป็น ราดราดน้ำยาสูตรเดิมที่มีกรดไฮโดรคลอริกราดไปก่อนเลยราดทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วค่อยตามมาล้างที่หลัง
ครับ
ปัญหาที่ตามมามันคือตัวยาแนวอ่ะมันจะสึกเสื่อม
อ่ะไอซีละไอซีละผม
ร่อน อ่ะแล้วก็กระเบื้องที่เห็นสวยๆเนี่ยจริงๆเขามีตัวเคลือบกระเบื้องอยู่นะซึ่งกระเบื้องมันมีโอกาสด่างได้
อ่าคือเราอยากให้มันสะอาด
อืม
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้เคมีลงไปกัดเชื้อราทีนี้พอเคมีที่มันแรงไปกัดเชื้อรามันก็จะทำให้
ใช่ ส่งผลต่อ
ส่งผลต่อให้ของที่ดีมันเหมือนการฉายแสงอ่ะถ้าคุณฉายแสงไปที่เนื้อร้ายเนื้อดีก็จะตายไปด้วย
ยาแนวด้วย <laughs> ถูกต้อง
เคมีที่มันแรงก็เหมือนกันถ้าเชื้อรานู้นนั่นออกไปไอยาแนวไอผิวกระเบื้องมันก็ไปด้วย
ครับ ใช่ คือเจ้ากรดไฮโดรคลอริกเนี่ยถ้าเป็นสูตรทั่วไปน้ำยาล้างห้องน้ำทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีการที่ว่าทำให้คุณแสบตาแสบจมูกก็มาจากกรดไฮโดรคลอริกนั่นแหละนะครับคราวนี้
อ่า อ่า อืม
Magiclean เขาก็วิจัยและพัฒนามาแล้วกันจนเกิดมาเป็นตัวนี้นะครับวิธีใช้งานก็คือต้องบอกอย่างนี้นะไม่ได้เหมาะสำหรับห้องน้ำเก่าโทรมมีคราบฝังลึก
ครับ อืม
อ่ะไม่ได้เหมาะจะใช้ตัวนี้ตัวนี้เหมาะจะว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขกับการอาบน้ำล้างห้องน้ำแล้วก็แบบบางทีอาบน้ำเสร็จคุณก็เท Magic Clean Active
อืม
สูตรนี้ลงไปได้เลยแล้วก็แบบขัดขัดเร็วๆอ่ะมันเหมาะกับคราบที่เป็นอะไรคราบไคลคราบสบู่คราบมันเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าแบบคุณจะเอาแบบคราบเชื้อราเกาะฝังแน่นดำมาเลยแล้วจะไปใช้ตัวเนี้ยก็เสียแรงขัดนั่นแหละเปลืองแรงขัด
อ่าฮะ ครับ อ๋อมันมันมันถ้าถ้าฟังดูมันเหมือนเข้าใจว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ต้องใช้บ่อยๆ
ใช่มันเป็นพฤติกรรมที่ต้องใช้บ่อยๆถูกต้องครับก็ก็จะมาพอมาตรงนี้หลังจากที่ใช้งานสิ่งที่เกิดเจอคืออะไรคืออ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ดูคือมันจะสามารถทำให้คุณล้างห้องน้ำได้โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องใส่แมสเลยคือมันไม่ได้มีกลิ่นฉุนผมเทียบเคียงกับแชมพูยาสระผมเลย
ใช่ไหมก่อนก่อนที่คราบมันจะไปฝังแน่น อืม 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 อ่ะไม่งั้นคือเคยเห็นแบบแม่บ้านล้างก็จะมีถุงมือ
อ่ะ ใช่ต้องมีถุงมือหน้ากงหน้ากากอะไรถ้าคุณอยากจะให้ห้องน้ำนะครับสวยไปนานๆเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีอยู่เนี่ยก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะครับแต่เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมย้อนพาย้อนกลับไปดูตอนผมล้างห้องน้ำตอนเช้านี้ดีกว่าว่าล้างยังไงนะครับ
หน้ากากใช่ไหม อ่า ครับผม
สวัสดีตอนเช้าคุณผู้ชมตอนนี้หลังจากที่ผมอาบน้ำเปลี่ยนชุดเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกิจกรรมปกติของผมแล้วกันนะในการล้างห้องน้ำนะครับโอเคต่อให้เราจะบอกว่าเราใช้ Magic Clean Active สูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริกแล้วเนี่ยแต่นะครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมใส่ถุงมือหน่อยนะเพราะว่าบางทีเราจะมีคราบเชื้อลงเชื้อราหรือถุงมือที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นถุงมือล้างจานแต่แบบเนี่ยผมก็สามารถที่จะ นี่ ใช้ตัวนี้ในการถูไปได้เลยนี่อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะโอเคนะอ่าเจ้าตัว Magic Clean ที่ผมใช้เนี่ยตัวนี้จะเป็นกลิ่น Minty Fresh นะครับอ่ะบางทีอ่ะคุณผู้ชมมีพื้นที่อย่างแบบอ่างล้างหน้าที่มันต้องมีตัวซิลิโคนเนี่ยเป็นรอยต่อแบบเนี้ยแล้วบางทีไปใช้น้ำยาล้างห้องน้ำที่เป็นสูตรที่มีกรดไฮโดรคลอริกอ่ะแล้วมันมีอะไรอ่ะมีฟองมีการกัดกร่อนให้คุณผู้ชมเห็นอย่างชัดๆเลยเนาะพวกคราบที่อยู่ตามอ่างล้างหน้ามันจะเป็นพวกคราบอะไรอ่ะยาสีฟันคราบเหงื่อไคลคราบน้ำยาโกนหนวดอะไรอยู่แล้วซึ่งแบบนั้นน่ะนะครับมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายอยู่แล้วไงนี่นี่โอเคเนี่ยพอเห็นไหมเปลี่ยนสูตรมาไม่มีกรดไฮโดรคลอริกก็จริงนะแต่เขาก็ยังมี ฟองมีการทำความสะอาดมีการลื่นไหลตัวของเจ้าตัวน้ำยาล้างห้องน้ำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับก็ ในการใช้งานเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับคงไปวัดประสิทธิภาพกันที่ว่าสมมุติถ้าคุณมีคราบฝังลึกนะตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะคุณก็ค่อยแบบนานๆใช้ทีก็ไปใช้ตัวที่เป็นกรดไฮโดรคลอริกก็ได้ โอเคอ่าต่อไปนะครับก็ที่พื้นเนี่ยพวกตามร่องยานงยาแนวอะไรอย่างเงี้ยเราไปเหยียบสิ่งสกปรกมาไงแล้วก็พอไปโดนน้ำใช่ไหมครับมันก็จะเป็นรอยเท้าเรานั่นแหละเราก็แบบทำความสะอาดง่ายๆนะครับพบว่านะครับก็เนี่ยคราบยาแนวที่มีความเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็ยังกลับมาขาวได้นะครับแบบยืนอาบน้ำแล้วก็แปรงฟันไปด้วยนะครับแล้วก็ถูสบู่สระผมอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดคราบที่เป็นคราบสบู่อันนี้เป็นคราบประจำวันและการคราบปกติโดยทั่วไปผมใช้ตัวนี้ในการทำความสะอาดตัวกระจกด้วยนะก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแยกมานะเพราะว่ามันสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้นะครับผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับมาเรามาลองถูกัน กระจกต่อเลย พอกลิ่นไม่ฉุนแบบนี้เราก็มีความสุขในการทำความสะอาดห้องน้ำนะครับจะล้างบ่อยแค่ไหนก็ไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะ เฮ้ยเนียนออก หมดจดหมดจดหลังจากที่ล้างห้องน้ำไปคุณผู้ชมพบว่านะครับห้องน้ำเราไม่ได้มีกลิ่นฉุนไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ยแสบจมูกแสบตานะมันก็ไม่ได้มีการแสบระคายเคืองอะไรนะครับและก็ทำให้การล้างห้องน้ำในแต่ละครั้งของคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกฟีลกู๊ดขึ้นได้นะครับเพราะว่าไม่ทำลายพื้นผิวไม่มีการกัดกร่อนกระเบื้องที่เป็นห้องน้ำที่เรารักแบบนี้ด้วยนะครับ หลังจากล้างห้องน้ำเสร็จคุณผู้ชมก็จะพบว่าเรามีความสุขเรา
เออ
feel good
อ่าแต่ว่าตะกี้คุณบอกทุกวันนี้ผมว่าคุณขายของเกินไป
ในห้องน้ำมากขึ้น อ๋อเหรอก็คือ
แป๊บแป๊บเดียวหมดอ่ะสองอาทิตย์หมดแล้วคุณก็ไปซื้อใหม่อ่ะเออ้
<laughs> ลางสักแบบว่า สองสามวันครั้งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็สามารถที่แบบแต่ข้อดีคือคุณผู้ชมก็ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงในการเปิดเขาขึ้นมาแล้วกันใช่ไหมบางทีแบบอยากจะเปิดน้ำยาแล้วห้องน้ำซึ่งต้องบอกว่า
สองสามวันทีอ่ะ อืมอืม เฮ้ย
Magic Clean เนี่ยก็มีสูตรที่เป็นกรดไฮโดรคลอริกก็มีผมเป็นภูมิแพ้ผมก็จะ
อ่า
sensitive กับอะไรที่เป็นสารเคมีหรือว่าบางทีน้องแมวอ่ะน้องแมวเขาชอบไปนอนในห้องน้ำเพราะมันมีช่องแสงมันรู้สึกเหมือนอยู่
ครับ อืมอืม
outdoor แล้วก็บางทีมันรู้สึกเย็นในห้องน้ำใช่ใช่ใช่
อืม เฮ้ยนี่มันมันไม่รังเกียจเลยเนี่ยแสดงว่ากลิ่นมันไม่นี่นะ
ใช่อ่ะเนี่ยไปแล้วเอาเอาตูดเอาตูด
ขวางกูซะงั้น โอ้โหแม่ง
ก็ยังไงก็แนะนำให้แฟนๆ Roommaker แล้วกันนะครับก็ลองมาเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ลองเปลี่ยนน้ำยาล้างห้องน้ำดูนะครับ
ครับ อ่า
Magic Clean Active สูตรไม่มีแมวสูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริกแล้วกันนะครับก็อันนี้เราอยากจะให้คุณผู้ชมดูว่าสูตรที่ผมใช้กับบ้านผมเป็นประจำอยู่แล้วก็จะเป็นกลิ่นมันจะมีสี่กลิ่นนะครับอันนี้เป็นกลิ่น
ครับผม ครับ
Minty Fresh
อืม
อ่ะนะเดี๋ยวผมแบบลองดมๆให้ดูก่อนแชมพูสระผมที่มีกลิ่นมิ้นท์อ่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆและกันที่เราเอามาแนะนำนะครับก็
ครับ
Magic Clean Active สูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริกนะครับยิ่งล้างยิ่ง
อ่า
feel good เพราะว่าไม่ทำลายพื้นผิวไม่กัดกร่อนนั่นเองนะครับ
เออเอาเอามาหมุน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 ดูงี้หมุนหมุน
หมุนเหรอหมุนเหรอ
เออหมุนหมุน
อ่ะโอเคเรามาพูดเรื่องบ้านก่อนละกันก่อนจะปิดคลิปนี้กันไปนะครับ
ครับผม ใช่เดี๋ยวพูดเรื่องบ้านนิดนึงคือคือบางทีติดต่อเข้ามาทำ <laughs> คือบางทีคนติดต่อเข้ามาบอกว่าสมมติบ้านหลังเนี้ยถ้าเกิดสเกล Roommaker ทำอาจจะต้องใช้ประมาณสองล้าน
ใช่ประมาณนั้น
อ่าแล้วแล้วถ้าเกิดคนถามว่าถ้าห้าหกแสนทำได้ไหม
อ่ะรูเมเกอร์จะบอกว่า
คือต้องบอกว่า ทำได้ทำได้แต่ว่าอย่ามาจ้างเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันมีค่าแบบมีอะไรห้าแสนเนี่ยก็อย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นคือแนะนำให้ทำเองดีกว่าดูอย่างฟางเป็นตัวอย่าง
อ่ะ ใช่ อืม ผมไปโหลดโปรแกรม SketchUp มาแล้วมัน
อ่าขึ้น SketchUp เอง
มันเป็นตัวทดลองอะเจ็ดวันกูต้องออกแบบให้เสร็จภายในเจ็ดวัน
อ่า อ่าอ่า
<laughs> ตลกดีอ่ะแล้วก็ได้
อ่า
SketchUp มาแล้วก็ลองไปเลือกไปเดินจิ้มวัสดุเองนะครับ
ใช่ใช่ คือถ้า budget ไม่ได้แบบเปลี่ยน space ได้อยากทำแค่เนี้ยมันมันไม่ได้ผิดอะไรเราแต่เราต้องทำเองเนาะอย่างที่บอกคือตัดข้าวแบบสองแสนกว่าบาทอย่าไปจ่ายตัดออกไปคุณมาได้ทำเองขึ้น
ใช่ ใช่ ตัดไปเลย
SketchUp เองขึ้นแคด
ครับ
เองแต่ก็ต้องมีเพื่อนมี
อ่ะ
consult คอยคอยช่วยเหลือนิดนึงครับ
ใช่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 
แต่มันก็อาจจะออกมาไม่ perfect แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นบ้านที่เราอยู่แล้วมีความสุข
ใช่ใช่นะครับ
อ่าอยู่บ้านเป็นบ้านที่มันมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับก็จริงๆเราก็มีต้นทุนที่มันต่างกันเลือกอะไรที่มันเหมาะกับเราแล้วก็มีความสุขกับมันดีกว่านะครับ
อืม อืม อืมแต่ตอนนี้นะครับมีข่าวดีเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เฮ้ยอยากทำบ้านแต่จะไปหาผู้ออกแบบก็ไม่ไหวซึ่งตอนนี้มีงานดีๆนะครับที่เรียกว่า Feel Good Festival ที่ Magic Clean นะครับจัดขึ้นกับ เอส ซี จี Home นะครับวิธีการคือเขาจัดงานขึ้นมาเนี่ยในงานเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนบรรยากาศดีๆเกี่ยวกับห้องน้ำถูกไหมแต่ที่สำคัญเลยเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับห้องน้ำได้ด้วยเรียกว่า Feel Good Experts
ครับ
อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมืออาชีพเนี่ยคอยให้คำแนะนำเรื่องบ้านเรื่องห้องน้ำ
อ่า ก็ ใช่บางบางทีคุณอยากถามนี้ก็ไปเลยเพราะบางที inbox มาถามในเพจแล้วตอบบ้างไม่ตอบบ้างเนี่ยช้า
ไปไปในงานไปในงานได้แถมมีโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับรับฟรี
เออ
Feel Good Gift Set นะครับเมื่อซื้อสินค้าในหมวดห้องน้ำครบ สองพัน บาทบอกเลยว่างานนี้คนรักห้องน้ำห้ามพลาดครับสำหรับวันนี้นะครับ
โอเค
Roommaker ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ่าแล้วหวังว่าครั้งหน้านะครับอาจจะได้มีบ้านสวยๆหรือคอนเทนต์อะไรง่ายๆบ้าง
ครับผม ใช่ใช่เฮ้ยหรือหรืออยากไปเปิดบ้านช่างกล้องไหมล่ะ
เออเอออ่ะ
เออ บ้านช่างกล้องว่าบ้านช่างแม่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
อ่ะ ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Roommaker ด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปสั้นๆใน TikTok ได้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นหนู โตจะได้ลดราคา
อืม
คามิตะ